Me. I show the me to make you feel complete. Me. I show the
สวัสดีครับ YouTube ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Speed Piece แต่นะซึ่งเป็นเกมในอดีตกาลที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะฮะตอนนี้ก็ได้รีเมคใหม่โดยผู้พัฒนาเกมที่ชื่อว่า Lion Gamer นะฮะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนแต่ไรเนี่ยฟาร์มยากมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะแหมได้การแทรกแซงของดูเบิร์ดนะครับก็เลยทำให้เกมนี้มันดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ฮะโอ้โหตอนนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับที่เลเวลแล้วก็เงินเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ผมฟาร์มนะ ผู้พัฒนาเกมเสกให้นะ Lion Gamer เสกให้นะคุณผู้ชมนี่ฮะก็แบบว่ามีของต่างๆด้วยนะครับโอ้โหดูดิโคตรเยอะนะครับผมนี่ game pass เกมนี้ก็ถูกนะก็สามารถซื้อได้นะครับ game pass ก็รู้สึกว่าจะถูกๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีระดับพันขึ้นไปนะครับระดับพันไม่มีนะครับน่าจะไม่มีหรอกเนาะโอเคครับโอ้โหใช้ได้เลยนะครับมีไอ้นี่ด้วยเหรอโกคูบูนะฮะนี่โกคูบูหรือว่าเบจิโต้นะครับอันนี้มันโกคูนี่หว่ามาฮะก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงฮะตอนนี้นะฮะก็ได้มาอยู่ที่เกาะแรกนะผู้ชมรู้สึกว่าเกาะจะเยอะมากเลยนะมีเกาะไอ้ตรงนั้นด้วยเกาะทะเลทรายนะแล้วก็ตรงนี้คือเกาะแรกนะคุณผู้ชมนี่ดาบไม้นะฮะดาบไม้คงไม่มีอะไรเนาะ skill นะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูดาบอื่นกันดีกว่าครับอันนี้อะไรเนี่ยนะครับ กระบองสโมกเกอร์จำได้นะครับนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะเมื่อก่อนเคยเล่นอยู่นะครับนี่ฮะ ยังอยู่ฮะแล้วก็มีอาวุธชิ้นอื่นด้วยแบมโบอันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวก็ได้เนาะ Shadow Sword นะเมื่อก่อนเคยมีอยู่นะครับนี่เป็นไงบ้างปัจจุบันไม่ได้รีเมคใหม่นะครับ skill น่าจะเหมือนเดิมนะเท่าที่จำได้ก็มี3 skill นะฮะน่าจะเหมือนเดิมแหละโอ้โหนี่ I am Atomic แต่สีมันสวยดีว่ะท่านี้นะครับผม ท่าที่4ไม่มีครับเหมือนจะมีซิก V2 เนี่ยผมเห็นแวบๆอยู่นี่ไอ้นี่ไงเจอแล้วนะครับผม Shadow V2 นี่ ป๊าด ใส่แล้วแบบกดพอถือปุ๊บนี่ใส่ผ้าคลุมเนี่ยนะครับนี่ฮะโอ้โหเท่มากแล้วก็ skill แรกครับนี่ skill แรกทำอะไรเป็นการตัดรัวๆ โอ้ แล้วก็ skill 2อุ้ย skill 2คืออะไรวะ เอ้าเอาเป็นการพุ่งเหรอน่าเป็นการพุ่งครับแล้วก็ skill 3เย็ดหน้าเกงขำนะครับแล้วก็ skill 4 I am Atomic นี่โอ้ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไม่ชาร์จไม่หรอชาร์จเสร็จยัง แม่กว่าจะปล่อยออกไปได้นะครับศัตรูนี่หนีไปนานแล้วนะครับผมไว้แต่คงหนีไม่พ้นหรอกใหญ่ขนาดนี้โอ้โห ควันขมมเนี่ยนะครับโอ้ แล้วมันนานได้ไงศัตรูนี่คงจะหนีไม่ทันแล้วแหละอย่างก็ซิกเบต้าเลยนะครับแล้วก็ตัว B มีไหมไม่มีตัว F ก็ไม่มีมีทั้งหมด4 skill อุ้ยเข้าท่าครับดาบซิกนะคุณผู้ชมดูดินะฮะถ้าถือดาบไอเซนนะครับคือมันถืออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้คุณผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าฮะนี่การฟันนะคุณผู้ชมแล้วก็ท่าเล็กเลยนะฮะ อ่ะไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นการปัดรอบนะครับแล้วก็ท่าสองเป็นการพุ่งครับแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยท่าสามเฮ้ย ดาบออกมา2อันเลยนะครับนี่ <laughs> นะฮะแล้วก็ท่า4ท่า4เป็นการปาดขึ้นเฮ้ยท่านี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ท่าที่5ไม่มีครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับผมนี่อันนี้คืออะไรเนี่ย Rainbow Dark Blade นะครับดาบเท่ไหมเนี่ยเว้ยดาบโยรุนะครับแต่ว่ามันไม่มีออร่านะครับนี่ skill แรก โอ้เป็นดาบสายรุ้งนะ skill 2 skill 2นี่คือแบบอ๋อเป็นการหมุนรอบตัวนะครับนี่เป็นการหมุนแบบนี้ skill 3มีไหมไม่มีครับผม นี่ก็เป็นอาวุธต่างๆนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยมาดาระใช่ไหมโอ้ยมาดาระตัวโปรดพี่นะครับอ๋อพัดมาดาระครับแล้วก็ skill แรก เป็นการปาขึ้นไฟนะครับ skill 2 skill 2อุกกาบาต นี่โคตรเท่เลยครับผม skill 3เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป็นการโจมตีด้วยไฟนะ skill 4เป็นการยิงไฟนะครับโอ้โหกระถาไฟลูกบอลเพลิงนะครับแล้วก็ต่อไปฮะดาบเลสอะไรไม่รู้ฮะกดมั่วๆไปเลยนะครับนี่ อ๋อดาบกิฟฟอนเหรอ ดาบกิฟฟอนโอ้ท่าแรกก็มีออร่าออกมาส่วนท่าสองว่าไงฮะ ท่าสองยิงขึ้นนะ ท่าสามไม่รู้ว่าไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปฮะดูดาบมั่วๆเลยนี่อันนี้คือดาบอะไร double คาตานะเหรอโอ้ย Sword Art Online นะครับดาบคิริโตะนี่ skill แรกเป็นการโจมตีด้วยนี่ฮะ X Burner ครับผม เอ้ Starburst Stream นะฮะ Starburst Stream นะครับแล้วก็ skill 2เป็นการไขว้นะครับแล้วก็ skill 3โอ้ยนี่ก็เป็น Starburst Stream นะครับนี่ skill 3 Starburst Stream นะ skill 4โอ้ skill 4นะคุณผู้ชมหุยดาบคิริโตะแม่งโหดว่ะนะฮะแล้วก็ skill 5ไม่มีครับผมก็จะมีแค่นี้นะคุณผู้ชมนี่ต่อไปดาบอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับซันฟิตเนี่ย โอ้เย็ดเคเอสคานอนะฮะจะว่าไปทำไมมีขวานติดไหล่ติดหลังแล้วก็มีถืออย่างนี้วะ <laughs> เหมือนขวานคู่เลยนะฮะ นี่ ราชสีห์ทองคำนับนี่ฮะบาปแห่งหยียโส โอ้ยท่าสองคืออะไรวะมองไม่เห็นนะท่าเล็กแม่งกบหมดเลยนะฮะมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ท่าสองท่าสองยังไม่ออกมาท่าสาม เยสเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกับท่าแรกเลยอ่ะแต่ว่ามันจะตามตัวเราด้วยนะครับเราสามารถเดินเฉียวคู่ต่อสู้ได้เลย skill สี่เป็นการชาร์จขวานนะ แล้วเอ้าไม่ได้โจมตีหรือนะครับน่าจะไม่ได้โจมตี นี่ท่านี้โจมตีนะท่าสองก็เหมือนกันหมดเลยนะ1 2 3ยกเว้นท่าสี่ท่าสี่ไม่เหมือนนะฮะท่าสี่เป็นการชาร์จนะครับอ่ะต่อไปมาดูกันที่ดาบนี้นะครับมันคืออะไรเนี่ยนะฮะ ดาบนี้คือดาบไม้นะแฮร์รี่พอตเตอร์นะ นี่เวทมนต์ เฮ้ยเชี่ยดาบไม้อะไรไม่โคตรเท่เลย นี่ skill 2 skill 3ไม่มีนะก็จะมีทั้งหมด2 skill นะครับเหมือนใช้เวทมนต์เลย มัดเบิร์นเดสนะครับอ่ะมาดูกันที่อาวุธชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับอันนี้ Shadow King Knight เหรอ Shadow King Size หรืออะไรเนี่ยเฮ้ย ซองจินวู นี่มีทรงผมด้วย คอสรอโอ้โหมาดูกันที่ซองจินวูนะฮะนี่ skill แรกเลยนะฮะ เป็นการโจมตีรอบๆนะครับแล้วก็โอ้โหเป็นการหมุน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 แขนหมุนแขน skill 2 มันก็เป็นการหมุนแขนเหมือนกันเลยนะฮะ skill แรกกับ skill 2เนี่ยเหมือนกันเลยนี่หว่า skill 3เอ้าเฮ้ยแม่งมีแต่ skill หมุนแขน skill 4อย่าบอกก็ว่า <laughs> โอ้ยเป็นไรกับหมุนแขนเนี่ยปวดแขนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยสงสัยไหล่จะเคล็ดนะฮะ skill 5ไม่มีครับผมไม่มีการเรียกเงานะแล้วก็มีอะไรที่น่าแบบน่าตื่นเต้นอีกไหมนะก็จะมีแบบ The Soul Master นะครับ The Soul Master คือดาบอะไรเนี่ยโอ้ดาบอิจิโกะปะนี่ เฮ้ยทำอะไรวะ ท่าแรกเหมือนกันแบบออกมาแป๊บเดียวหายไปเลยส่วนท่าสองเป็นการตัดรัวๆครับนี่มีสีแดงดำเหมือนอิจิโกะท่า3เทนสึกะเทนโช ท่า4อ๋อนี่เทนสึกะเทนโช ท่า5ไม่มีครับจะมีทั้งหมด 3-4 skill นะฮะหมดยังฮะก็น่าจะหมดแล้วนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไม่ magic โอ้กระทาครับ อุ้ยกระทาฟรีเลน <laughs> แล้วแปลงร่างเป็นฟรีเลนเฉยเลยนะฮะ skill แรกเลยนะฮะนี่โอ้โหทำอะไรครับเป็นการแบบใช้พลังรอบตัวนะครับแล้วก็ skill 2เฮ้ย skill 2เป็นการแทงนะใช้เวทแทงเข้าไป ไปสู้กับไอ้พวกแบบจอมมารอะไรหรือว่าพวกปีศาจนะจำได้เลยท่านี้ท่า3ท่า3ใช้ไฟท่า4ว่าไง ท่า4วงแหวน มาแค่นี้นะมาแค่นี้เองเหรอโอเคกระทาฟรีเลนนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คือดาบธรรมดาแน่นอนนะครับโอ้โหทำไมมันหันมาทางนี้วะมึงเป็นดาบไหมเนี่ยมึงเล่นดาบเป็นไหมเนี่ยน้อง เหมือนเชิงดาบแบบเหมือนใช้ดาบไม่เป็นอ่ะ <laughs> นะฮะ อ่ะก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับมีอะไรที่ผมยังไม่ได้รีวิวไหมถ้าเกิดผ้าไหนไปก็น่าสนใจอันนี้คือน้ำใช่ไหมอันนี้คือน้ำอุ้ย ของปลาไหลไหมเนี่ยซันซึมิเนี่ยนะครับใช่ของอันนี้ปะวะไอที่มันมาจากศึกคนชนเทพไม่รู้อ่ะนะฮะ หอกซันซึมินะครับน่าจะมั่วแหละนะครับมันคือตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ท่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีปืนใหญ่ด้วย ปืนใหญ่น้ำเนี่ยน้อง นี่ท่านี้เป็นท่าแบบว่าทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นนะครับโดยการใช้น้ำนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละนะที่ผมรีวิวไปนะครับไอที่ไม่รีวิวนี่ผมจำได้ไงเมื่อก่อนเคยมีนะครับเฮ้ยมีเอตตาด้วยนะครับเอาอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม้พายนะไม้พายเอาไว้แบบอ๋อเอาไว้ขุดนะอันนี้จำได้มันเป็นที่ขุดส่วนนี้คือดาบเอตตานะครับยังไม่เคยใช้เลย ฉันจะเป็นให้ได้เลยราชาโจรสลัดอ่ะ <laughs> นะฮะ ราชาจากวัดเวทมนต์ เป็นการแบบว่าโจมตีแบบผมกดไปมั่วๆเลยเนี่ยนะครับโอ้โหท่านี้เป็นการเคลือบดาบนะแล้วมันก็จะเหวี่ยงเอาไม่เหวี่ยงว่ะนะไม่เหวี่ยงว่ะหมดแล้วล่ะครับนะดาบที่ผมรีวิวไปที่เหลือก็จะเป็นของสวมใส่นะฮะของสวมใส่ต่างๆเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันใส่แล้วมันเป็นไง โอ้มันใส่แล้วมันน่ารักเลยนะฮะนี่มีของสวมใส่ด้วยนะครับ อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยโอ้โหใส่มั่วเลยครับตอนนี้ ใส่ไปมั่วเลยตอนนี้ไม่รู้คืออะไรบ้างอันนี้คืออีกิทใช่ไหมเอ้ยเท่อยู่ของสวมใส่ก็มีนะเท่ๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เท่อยู่นะละครับก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่างๆกันดีกว่านะ ฟาร์มเวลเกมนี้ไม่รู้เป็นไงหรอกแต่ว่าของต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มเวลนะนี่ มารับกิมมัวปะไม่ใช่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มเวลอ๋อนี่คือเกาะเอตตานะเกาะเอตตาแล้วก็ตรงนี้ warp ได้ไหม warp ได้นะครับนะกลับไปที่โลกหนึ่งนะครับกลับไปที่เกาะแรกเหมือนเดิมครับแล้วก็ที่สุ่มผลอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย ท็อปนะฮะท็อปค่าหัว แหมมาดูตรงนี้กันดีกว่าครับเกาะทะเลทรายนี่ยังไม่เจอที่สุ่มผลเลยนะเกาะทะเลทรายเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะว่าเป็นที่สุ่ม item นะน่าจะเป็นที่หา item นะครับ นี่เป็นที่หาของนะคุณผู้ชมเกาะต่างๆก็จะมีของ drop อะไรด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตีบอสแล้วมัน drop จากตัวหรือเปล่าน่าจะทำ quest นะอดีตกาลมันเคยทำ quest ไงนะครับอ่ะก็มีพวกหมัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะพวก item ไม่มีนะไม่มีพวก item เลยนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่เกาะอีเวนต์นะครับเหมือนจะมีบอสอะไรรอเราอยู่ด้วยนะครับโอ้โห แม่งมีหลายตัวจัดจะตีตัวไหนดีวะเนี่ย เอาสักตัวแล้ววะนี่ใช้ดาบที่เก่งที่สุดเลย Shadow V2 เอ้ยอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวอ่ะน้องๆนะครับ อ๋ออันนี้รีวิวไปแล้วนะครับเหมือนจะเป็น V2 ป่ะV2 นี่เอ้ยเดี๋ยวมันคนละอันกันนะครับนี่ Shadow Sword V2 กับ Six Kageno Sword V2 เนี่ยนะครับคนละอันกัน กดท่าแรกก็ใช้ I am Atomic เลย กูตายหมดบอสตายหมดบอกเลย ตายตายมีเมมุงิมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ถ้าเกิดผมฆ่าไม่ตายผมจะเป็นยังไงวะไอ้พวกนี้มันจะมากระตืบผมมะเนี่ย โอ้ยท่านี้อย่างแหลกเลยครับ โอ้โหดูดูดูโอ้โห ไอ้เขี้ยวกูค้างเลยนะฮะโอ้ แม่งคอมระเบิดแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ โอ้โหดูดิค้างเลยครับผมแม่เมื่อกี้ก็ต้องออกเกมนะครับเพราะว่าถ้าไม่ออกเกมนี่แย่แน่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับ skill 2ดีกว่า skill แรกแม่งอันตรายนะฮะ skill 2ว่าไง ไม่มีครับเหมือนจะมีแค่ skill เดียวนะคือมันโหดแต่มันโหด skill เดียวไปเลยอะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะระเบิดไหมคอมครั้งนี้นะครับเปิดใช้ไปโอ้โหอันตรายมากดาบนี้ โอ้โหดูดิ มีแค่ท่าเดียวนะครับแต่ท่าเดียวนี่ทรงพลังจัด แรงด้วยนะครับ จะบอกว่าโดนทุกเกาะเลยอ่ะอ๋อโดนแค่เกาะแรกนะครับ คือมันก็คล้ายกับ Shadow V2 เลย คล้ายกันเลยครับแต่ว่านี่ฮะแต่อันนี้มันจะแบบโอ้โห อานุภาพมันจะรุนแรงกว่า นี่ แล้วก็เดี๋ยวดู V1 ก่อนนะมันไม่มี V1 ใช่ไหมนะครับเพราะว่าอยู่ๆมันก็มี V2 เลย อ่ะผมจะพยายามไม่ใช้ดาบนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันอันตรายเกินไปที่จะใช้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูที่เกาะอีเวนต์ต่อดีกว่าตอนนี้นะฮะก็มาที่เกาะอีเวนต์เลยนะครับแต่ผมขึ้นมาดูนะฮะเจอ warp gate ด้วยนะครับนี่ warp gate ระดับ rank SS นะครับผม rank สีม่วงเลยนะฮะแล้วก็ข้างล่างแบบมี monster เต็มไปหมดเลยตีได้ไหมตีได้ด้วยครับหรือว่าหาของจากพวกนี้วะ monster แม่งเยอะจัดเลยอะดูดินะฮะเป็นเกมที่น่าสนใจนะภาคนี้นะครับเฮ้ยโอ้โห โคตรเท่แล้วอะนะฮะ โอ้นี่ฮะมีที่ทรงที่เสกหรือว่าน่าจะเป็นที่เอาของมา craft นะนี่หมัดโกโจพันนะครับเฮ้ยผมมีด้วยนะครับหมัดโกโจ โอ้ อะไรเนี่ยท่าแรก ท่าสอง และท่าสามโอ้ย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  โอ้โหอย่างก็ UFO นะฮะท่าสี่มีไหม ท่าสี่มี ท่าสี่เป็นการทำอะไรโอ้ยฮอลโลปูเป้โอ้โหเฮียเกาะอีเวนต์แม่งคือมันมีหลายตัวจัดนะฮะนี่ฮอลโลปูเป้ เอาง่ายๆผมแทบจะมีทุกหมัดเลยนะครับแอดมินน่าจะเสกให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาลง dungeon กันดีกว่านะนี่ warp gate นะครับเหมือนจะต้องกระโดดขึ้นไปนะครับไม่ต้องกระโดดดีกว่าอุ้ยเราสามารถแบบไป dungeon ไหนก็ได้นะครับอันนี้ฟูบุย่า City ใช่ไหมแล้วก็ Stone Garden City นะครับแล้วก็มีแบบอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่าผมลงอันนี้ดีกว่านี่โอ้โห ไอจังไอจังนะครับแม่โดนแทงโดนแทงหน้าประตูนะครับโอเคโอเคตรงนี้คืออะไรเนี่ย สีทองทองแบบนี้นี่นะฮะ ทองอร่ามกันเลยทีเดียวเชียวตอนนี้ครับผมก็ได้มาอยู่ dungeon นะครับแต่ว่าเหมือนผมกำลังว่ายน้ำอยู่เลยนะครับนี่อ๋อ warp มาแล้วครับผม อ๋อไปเกาะไอจังครับไปเกาะไอดอนนะครับ มีพวกเอต้าออกมาด้วยนะครับ ชิวๆนะฮะชิวๆมีดาบซิกนี่ ชิวๆเลย ไม่ตึงไม่ตึงนะฮะตรงนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมเดินมาเลยเนี่ยนะครับ ทำไมไม่ยอมเดินมาล่ะ ฮะเอต้า เอต้าใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นการฮิวเลือดใช่ไหมเนี่ยนะครับท่านี้ dungeon ก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ผมคงลงไม่จบแล้วครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด3ชีวิตโอ้โหเสียงดังจัดหูแทบแตก มันต้องเสียงดังแน่ๆเลยนะฮะ บุ้ม แม่อลังการจริงๆเลยครับนี่ฮะ สอง wave สอง wave แบบ easy สบายๆเลยครับใครที่มีดาบซิกเนี่ยนะครับโหแรงจัดนะฮะเอาละครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับก็ลองมาเล่นได้เกม Speed Piece นะปัจจุบันนี้เล่นง่ายขึ้นนะครับง่ายขนาดไหนผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ต้องแบบว่าลองหาของก่อนนะครับผมไม่ได้หาเลยแอดมินเขาเสกให้นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า